สำหรับ CPF ล่าสุดค่ะมีการจ่อฟ้องว่าโพสต์ภาพบิดเบือนปลาหมอคางดำค่ะเรื่องราวยังไม่จบนะคะกระแสเรื่องนี้เขาบอกว่าล่าสุด CPF ตั้งโต๊ะแถลงค่ะโต้ตอบโพสต์ของเพจไบโอไทย
เออ
ว่ามีการนำภาพที่ไม่ใช่ฟาร์มยี่สารมาเผยแพร่โดยเขามีการยกมาทั้ง3ภาพนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า3ภาพเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะมาดูกันที่ภาพแรกค่ะภาพแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทาง CPF เนี่ยชี้แจงว่าสถานที่ในภาพไม่ใช่ฟาร์มยี่สารนะคะและได้ทำลายลูกปลาทั้งหมดแล้วทำลายไปตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เริ่มดำเนินโครงการนี้แล้วก็ยุติการวิจัยไปเมื่อต้นเดือนมกราคมจากนั้นเนี่ยบริษัทนะคะไม่มีกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับปลานี้อีกเลย
อ๋อ ครับ
ดังนั้นการกล่าวอ้างว่ามีการเลี้ยงต่อเนื่องจนถึงปี 2560 เนี่ยจึงเป็นข้อมูลเท็จก็คือเหมือนเป็นการโกหกแล้วก็สร้างความเข้าใจผิดในเชิงลบต่อสังคมต่อองค์กรนะคะ
เหมือนไปใส่ความเขา
ถูกต้องค่ะมาถึงภาพที่2ค่ะดูภาพที่2กันนะคะภาพที่2
อ่า
CPF แจ้งว่านี่การกระทำในภาพก็ไม่ใช่กระบวนการคัดเลือกไข่ปลาตามวิธีของบริษัทนะคะซึ่งเป็นภาพของฟาร์มในช่วงประมาณปี 2553 จนถึงปี 2560 นะคะและได้จากอดีตเจ้าหน้าที่ของฟาร์มยี่สารและมีการบอกด้วยว่าหากมีการดำเนินคดีมาก็พร้อมสู้คดีและเปิดเผยหลักฐานเพิ่มค่ะ นี่ภาพที่2 มาถึงภาพที่3ค่ะอันนี้เป็นภาพถ่ายทางอากาศค่ะดูนะคะจากมุมสูงนะคะภาพถ่ายทางอากาศของฟาร์มยี่สารที่มีการระบุว่าเป็นผังของฟาร์มที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงปลาหมอคางดำเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งและบ่อปรับปรุงพันธุ์ปลานิลและปลาทับทิมปลาทะเลค่ะ
อ่า โอ้โหจะว่าไปไอ้เจ้าปลาหมอคางดำนี่มันตายยากตายเย็นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่า
ที่มารูปผ่าออกมาแล้ว
เออ
ยังไปได้ต่ออ่ะ
ใช่ผ่าฟึบเหลือแต่โครงสร้างมันยังว่ายไปต่อได้นะห้รือแบบว่ามีนกไปกินไข่ปลามันนั้นแล้วบินขึ้นไปแล้วก็
นั่นน่ะสิ โอ แล้วเป็นไง
อึอึ อึขี้ลงไปในน้ำ
ปึ้ง
ปึ้งไข่ออกมายังคลอดออกมาเป็นตัวได้อีกโอ้โห
สุด
คือเป็นสุดยอดของวิวัฒนาการ
ใช่ค่ะ
นะครับทางนี้เนี่ยซึ่งทาง CPF นะครับทิ้งท้ายว่าบริษัทที่ได้รวบรวมข้อมูลและบิดเบือนข้อมูลแบบนี้เนี่ยนะครับเขาจะทำการดำเนินการทางกฎหมายต่อไปโดยที่ผู้ให้รูปข้อมูลนะครับต้องรับผิดชอบร่วมกับผู้ที่นำข้อมูลไปใช้
อืม ค่ะ
นะครับสื่อสารในเวทีสาธารณะต่างๆด้วยนะครับพร้อมยืนยันว่าทาง CPF เนี่ยนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับกับการนำปลามาขายในช่วงที่ผ่านมา
อืม
ขอให้สังคมเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับ CPF ด้วยนะครับบริษัทยินดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะตรวจสอบหาข้อเท็จจริงแบบสุจริตขอปกป้องชื่อเสียงของบริษัท
ค่ะ อืม
จากการใช้ข้อมูลและรูปภาพที่เป็นเท็จนะครับแล้วก็ถูกบิดเบือนทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดครับ
ค่ะ
จากนั้นครับไบโอไทยเนี่ยได้โพสต์ภาพนะครับทางแฟนเพจขององค์กรว่าเป็นการฟ้องปิดปากองค์กร นะครับยังไม่จบนะฮะ
อืม
และการกระทำนี้ทำให้สังคมได้เห็นว่าใครเป็นคนสร้างข้อมูลเท็จปกปิดความจริง
ค่ะ
ที่ฟาร์มยี่สารกันแน่และยังมีข้อมูลสำคัญที่องค์กรเนี่ยจะเอามาเปิดเผยอีก
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะตอนนี้เรามาพูดคุยกับคุณวิทูลเลี่ยนจำรูญผู้อำนวยการมูลนิธิชีววิถีหรือว่าไบโอไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณวิทูลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณปานิคุณเพชรจ้าครับ
ค่ะต้องถามว่าล่าสุดที่ทาง CPF ออกมาตอบโต้ไบโอไทยเนี่ยว่าภาพที่โพสต์เนี่ยเป็นภาพเท็จที่จริงแล้วเป็นยังไงคุณวิทูลอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ครับครับ ครับ คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะชัดเจนเลยค่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับ ที่ยังไบโอไทยโพสต์เรื่องนี้มานานแล้วนะครับก็คือเปิดเผยข้อมูลที่เป็นข้อมูลภายในนะครับของ
ค่ะ
อดีตพนักงานนะครับ
ค่ะ
ที่จริงสังคมเนี่ยรับรู้มานานพอสมควรแล้วนะครับว่าปัญหาของเรื่องปลาหมอคางดำนะครับศูนย์กลาง การระบาดเนี่ยมันมาจากฟาร์มยี่สารนะครับ
อืม
แล้วก็หลักฐานเนี่ยมันก็แบบว่าเขาเรียกอะไรนะครับ มันชัดเจนมากขึ้นทุกทีนะครับผมไล่มา 2-3 อันแล้วกันนะครับก่อนที่ไบโอไทย จะเผยแพร่ภาพข้อมูลนี้นะครับก็คือว่า
ค่ะ
ปรากฏว่ารายงานการระบาดนะครับก็พบว่าศูนย์กลางการระบาดเนี่ยมาจากคลอง3คลองที่อยู่บริเวณเดียวกับฟาร์มยี่สารเลยนะครับ
ค่ะ
ศูนย์กลางการระบาดตอนแรกตอนประมาณปลายปี 54 เป็นต้นมานะครับแล้วก็ขยายขึ้นเรื่อยๆอันที่สองเนี่ย รายงานการวิเคราะห์ DNA นะครับคือเขาไปดูปลาทั่วประเทศที่มีปลาหมอคางดำที่มันระบาดในจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์แต่พบว่าพบความจริงสองอย่างครับอันที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าไอ้ตัว พันธุกรรมเนี่ยมันคล้ายคลึงกันนะครับ
อืม
มาจากพ่อแม่เดียวกันประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญ เขายังชี้ไปว่ามาจากเขาเรียกว่าการระบาดจากแหล่งเดียวกันนะครับ
ค่ะ
และที่พีไปเท่ากันนั้นเนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นจากการนำเข้าปลาเนี่ยมา ก็เรียกว่าไม่ได้นำเข้ามาหลายครั้งนะครับถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็นำมาครั้งเดียว
อืม ค่ะ
เห็นภาพไหมครับอันนั้นอันที่หนึ่งนะ อันที่หนึ่งนะครับต่อมาเนี่ย หลักฐานสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือกรมประมงเนี่ยก็หลังจากที่มีการระบาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านมาร้องเรียนคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยกรมประมงก็ไปสำรวจที่ฟาร์มนะครับปรากฏว่าไปเจอไอ้ตัวปลาหมอคางดำในฟาร์มของเขาเองเลยนะครับแล้วก็จับมาได้10ตัวนะครับเป็นตัวอย่าง นะครับทีนี้
ค่ะ
คือถ้าจะจับโป๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือว่า CP ก็อธิบายสังคมนะครับว่าเขาไม่ได้เลี้ยงนะครับเขาไม่ได้เลี้ยง เขาจัดการตายไปหมดแล้วนะครับ 2,000 ตัวตั้งแต่ ปี 54 นะครับเขาเลี้ยงได้16 วันเองนะครับปลามันอ่อนแอมาเลยตายหมดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ทำเขาเรียกว่าส่งหลักฐานเนี่ยไปให้กรมประมงนะครับแต่ว่า ไม่ได้ทำตามเขาเรียกว่าระเบียบความปลอดภัยทางชีวภาพนะครับเพราะว่าระเบียบของกรมประมงนะครับตามกฎหมายเนี่ย ถ้าคุณจะทำลายปลานะครับคุณจะต้องแจ้งกรมประมงเพื่อมาตรวจสอบการทำลายนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาส่งไอ้ตัวอย่างนี้ไปให้กรมประมงแล้วนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดไม่มีหลักฐานใดๆเลยนะครับ
อืมอืม
ไม่ได้มีการส่งตัวอย่างจริงว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้น CP เองก็ต้องอธิบายว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับที่ผมโยงมาสู่สิ่งที่ไบโอไทยเสนอนะครับก็คือว่าหลังจากที่ทุกคนถกเถียงกันเรื่องนี้เนี่ยไบโอไทยก็ได้รับข้อมูลจากอดีตพนักงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเราตรวจสอบข้อมูลนี้กับเขาเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการแล้วกันนะครับเขาบอกว่าข้อมูลนี้น่าเชื่อถือครับเราก็เอามาเผยแพร่ครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่า ค่ะแสดงว่าทางไบโอไทยนี่มีหลักฐานพอสมควรใช่ไหมคะคุณวิทูล
มีมากกว่าที่เราโพสต์ไปอีกครับแต่ว่าขออนุญาตว่า
อ่า
ข้อมูลที่เหลือนี่อาจ จะใช้สำหรับการต่อสู้คดีนะครับรวมถึงอาจจะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นประโยชน์ในการเขาเรียกว่าค้นหาความจริงด้วยนะครับ
ค่ะทาง CPF
เราโพสต์ทั้งหมดเนี่ยที่จริง9ภาพนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ทาง CP บอกว่ามี2ภาพที่ว่าไม่ใช่ที่ฟาร์มยี่สารนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ภาพอื่นเขาไม่ได้ question ภาพอื่นนะครับแต่ว่าก็มี2ภาพที่ไม่ใช่ฟาร์มยี่สารอันนี้เราใช้คำนี้ได้เลยครับว่าการที่เขาฟ้องคดีนะครับแล้วเขาพยายามเอาเหตุผลมาอธิบายเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา
ค่ะ
เขาเรียกรอมานานแล้วครับ รอมานานแล้วครับว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาหลักฐานมาชี้แจงนะครับ กรรมาธิการของสภาก็เรียกไปก็ไม่ไปนะครับส่งแต่เอกสารนะครับ กรมประมงก็บอกให้คุณส่งหลักฐานมาว่าถ้าคุณส่ง เขาเรียกว่าคลีบไอ้ตัวอย่างปลาที่มันตายไปจริงนะครับก็ไม่มีหลักฐานเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
การที่เขาออกมา บอกแถลงข่าวว่าจะ ดำเนินคดีก็ดีนะครับก็ผมเชื่อเป็นสิ่งที่ดีครับสังคมจะได้เข้าถึงความจริงนี้ครับ
ค่ะแล้วทาง CPF มีการติดต่อมาไหมคะ
ปกติไบโอไทยไม่ได้ติดต่อกับ CPF อยู่แล้วครับหมายความก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ถ้าเจอกันก็เจอในวงวิชาการอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าการติดต่อโดยส่วนตัวเราก็ปฏิเสธที่จะติดต่อลักษณะนี้อยู่แล้วครับเป็นมาโดยตลอดครับครับผม
อืม ค่ะ
เอาละอย่างช่วงบ่ายเนี่ยครับทางสภาทนายความเนี่ยเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับว่าเตรียมจะฟ้องแพ่งบริษัทผู้นำเข้าปลาหมอคางดำเนี่ยให้ชดใช้ค่าเสียหายกับชาวบ้านด้วยส่วนตัวพี่วิทูลคิดเห็นไงกับเรื่องนี้ครับ
ครับผม ครับ โอ้ผมว่าดีมากๆเลยนะครับก็คือว่าที่จริงเรารอมานานนะครับว่า องค์กรทางด้านกฎหมายที่จะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านในทางกฎหมายนะครับจะมีใครที่ออกมา ทำหน้าที่เรื่องนี้นะครับที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับให้กับชาวบ้าน แล้วก็ต้องขอบคุณสภาทนายความมากนะครับทางไบโอไทยกับสภาทนายความก็ติดต่อกันใกล้ชิดมากนะครับแล้วก็ผมก็ มอบหลักฐานไป บางส่วนแล้วนะครับให้กับสภาทนายความชุดนี้นะครับแล้วก็หวังว่า สภาทนายความจะได้ใช้ ประสบการณ์องค์กรนะครับแล้วก็เครือข่ายในการช่วยเหลือชาวบ้านคือประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ครับคุณพระเจ้าคุณฟานีครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ขณะนี้เนี่ยรัฐบาลบอกว่าโอเคจะแก้ปัญหานี้ใช้งบต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาพูดเนี่ยผมประทับใจมากๆเขาบอกว่า เขาไม่ได้ต้องการเงินจากภาษีของรัฐเพราะนั่นมาจากภาษีของเขาด้วยภาษีประชาชนทั่วไปด้วยแต่ว่าควรจะเรียกร้องจาก
อืม
ผู้กับกลุ่มที่ก่อให้เกิดปัญหานี้มากกว่าโอ้ผมชอบใจมากนะครับแม้เขาหลายคนเนี่ยถึงกับ
อืม
ก็เรียกสิ้นเนื้อประดาตัวอย่างนี้ก็พูดได้เลยนะครับอย่างล่าสุดที่เราเห็นข่าวที่บางบ่อนะครับโอ้โห
ครับ
ค่ะ
สงสารมากนะครับก็คือหมดทางไปแล้วครับ
อืม
ลงทุนไปแสนสองแสนนะครับแล้วจับได้แต่ปลาคางดำนะครับได้ปูมา20 กิโลมั้งนะครับโอ้ผมว่าแย่มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อนาคตก็มองไม่เห็นด้วยครับ
อะไร คุณวิทูลครับแล้วอย่างนี้ในอนาคตทางไบโอไทยเนี่ยจะร่วมฟ้องหรือดำเนินคดีบ้างหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เรามีเขาเรียกว่ามูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมหรือว่า EnLaw นะครับเป็นที่ปรึกษา ในทางคดีมันมีอยู่ 2-3 คดี 2-3 แบบนะครับที่สภาทนายความฟ้องเนี่ยเขาจะฟ้อง เอกชนนะครับเรื่องการชดใช้เยียวยาความเสียหายตามพรบสิ่งแวดล้อมนะอันหนึ่งนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งเขาจะฟ้องคดีปกครองอาจจะกับหน่วยราชการนะครับที่อาจจะทำงานไม่เต็มที่ที่ผมฟังจากข่าวนะครับน่าจะประมาณนี้แต่ว่าไบโอไทยคิดว่าถ้าสองหน่วยถ้าสภาทนายความดำเนินการในเรื่องพวกนั้นไปแล้วเนี่ยเราคงไม่ดำเนินการตรงนั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
จะช่วยสนับสนุนเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผมก็ส่งไฟล์ข้อมูลหลักฐานไปเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่ายังมีอีกครับที่จะส่งให้แต่ว่ามีอีกบางคดีที่สามารถดำเนินการได้นะครับเช่น ยกตัวอย่างนะครับว่า มันมีกรณีที่เรียกว่าการออกระเบียบขึ้นมาใหม่นะครับคือระเบียบเรื่องความปลอดภัยทางชีวภาพ แต่ว่าการออกระเบียบนี้มันมีปัญหาครับคือมันจะเปิดโอกาสให้เขาเรียกว่า แทนที่ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นเราจะสามารถฟ้องร้องได้นะครับแต่ระเบียบนี้ก็แบบว่าบอกว่าจะเปิดโอกาสให้มีการเขาเรียกว่านำเข้า พืชและสัตว์ที่มีการตกแต่งเรื่องพันธุกรรมนะครับหรือตกแต่งยีนเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้น่ากลัวไปกว่านั้นอีกครับเพราะมันจะไปเกี่ยวข้องกับปัญหาสิทธิบัตรและอื่นๆอีกเป็นต้นนะครับอันนี้ ประเทศอาจจะสนใจเรื่องนี้นะครับเรื่องหนึ่งในเรื่องหนึ่งเรื่องการของการเสนอกฎหมายครับว่ากฎหมายที่ผ่านมาเนี่ยมันเอาผิดบริษัทลำบากมากครับเพราะว่ามันไม่ได้ระบุความผิดไว้ชัดเจนภายใต้กฎหมายนี้มันต้องอยู่ในกฎหมายอื่นเวลาฟ้องร้องยากนะครับแต่ถ้ามีกฎหมายที่แบบว่าเรียกความปลอดภัยทางชีวภาพได้สามารถฟ้องร้องคนที่ก่อปัญหาอาชญากรรมด้านสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยนะครับอันนี้ผมจะดีมากๆครับซึ่งจะทำหน้าที่ตรงนี้ครับเป็นสำคัญครับ
อืม ค่ะ
ครับพี่วิทูลครับอย่างนี้หลาย
อืม
ครับผม
คนที่สงสัยเนี่ยว่าอยากให้ทางบริษัทเอกชนเนี่ยออกมาเยียวยาแล้วมันต้องเยียวยายังไงมันถึงจะ
ครับ
มันถึงจะเหมาะสม
ใช่
คืออย่างนี้ครับ
ในเมื่อแบบมันระบาดมาไม่รู้
คือตอนนี้ที่เขาทำเนาะที่เขาทำก็คือว่าเขาประกาศว่าเขาจะช่วยรับซื้อนะครับ2 ล้านกิโลนะครับกิโลละ15 บาท ผมคำนวณดูแล้วเนี่ยกิโลละ15 บาทคือ30 ล้านแค่นั้นเอง แล้วที่สำคัญนะครับซื้อปลามากิโลละ15 บาทเนี่ยไปทำ
เอาไปทำปลาป่น
ปลาป่นเนี่ยขายได้กิโลละ45-50
อืม
บาทนะครับ
ค่ะ
สองเด้ง
ลองดูสิครับมันช่วยหรือยังไงเนี่ยก็ยังไม่ก็คือว่าก็
อืม
question เรื่องนี้เหมือนกัน ทีนี้การคิดอย่างนี้ครับการคิดว่า จะชดใช้เยียวยาอย่างไงเนี่ยคือตอนนี้มีสมาคมประมงนะครับเมื่อกี้เพิ่งโทรศัพท์คุยกันนะครับเขาก็คิดว่าเรื่องนี้เดือดร้อนกันไปทั่วเนี่ยตอนนี้เขากำลังประเมินว่าไอ้ความเสียหายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเขาประเมินเบื้องต้นอยู่ที่หมื่นล้านนะครับหมื่นล้านบาท
โอ้โหหมื่นล้าน
แล้วก็มีอีกใช่ครับแล้วก็อีกคณะหนึ่งที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
สถาบัน ป่วยนะครับอึ้งภากรนะครับที่อยู่ที่นั่นเนี่ย คำนวณเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าชุมชนที่แพรกหนามแดงที่เป็นจุดเริ่มของการระบาดเนี่ยความเสียหายชุมชนเดียวเนี่ยครับ100 ล้านบาทต่อปี เพราะฉะนั้นถ้าเราลองดูนะครับว่าความเสียหายมันจะขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ก็ บริษัทเอกชนเนี่ยครับคือถ้าในต่างประเทศนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยก็คือว่า ก็บริษัทต้องรับผิดชอบทั้งนั้นแหละครับอย่างยกอย่างผมอย่างง่ายๆที่ผมเคยต่อสู้เรื่องนี้มานะครับกรณีไอสารไอยาฆ่าหญ้าที่ไกลโฟเซตของอเมริกาเนี่ย บริษัทต้องจ่ายค่าชดเชยเนี่ย เป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย300,000 ล้านบาทนะครับ 300,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
อืม
โอ้โห
ค่ะ เยอะมาก
ครับผม เยอะมากครับเยอะมากแต่เมืองไทยไม่รู้เราจะทำได้ถึงชั้นนั้นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ แต่ว่าล่าสุดนี้เห็นสสกาย ดึงพี่วิทูลไปเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมคะ
ผู้ที่เชิญผมให้ไปช่วยให้เขาเรียกว่าหาทางเขาเรียกว่า ให้ความเห็นนะครับกับหาทางแก้ไขปัญหานะครับไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนยังไงนะครับเพียงแต่ว่าโอเคต้องขอบคุณทางสภาด้วยนะครับที่หลายๆฝ่าย
ค่ะ อืม
ช่วยกันแก้ปัญหานี้นะครับเราก็คงจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่มีนะครับที่เห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็คงจะไปมอบแล้วก็ให้คำแนะนำกับคณะทำงานของสภาที่ทำเรื่องนี้ครับ
ค่ะแต่เมื่อวานสดๆร้อนๆเลยพี่เพชร
ครับ
นักร้องพี่ศรีสุวรรณ มีการไปฟ้องกรมประมงใช่ไหมคะ
ไปฟ้องกรมประมงเรื่อง
อันนี้ต้องถามพี่วิทูลว่าถ้ามองในมุมของพี่วิทูลแล้วกรมประมงนี่มีความผิดตรงไหนบ้าง
คืออย่างนี้ ถ้าให้ความเป็นธรรมเนี่ยอธิบดีชุดนี้นะครับ
ค่ะ
เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อต้นปีนี้เอง
อืม
คือท่านอย่างเช่นท่านบัญชาได้พูดตรงไปตรงมานะครับ แต่ว่าแน่นอนไอ้ตัวความผิดหรือว่าความบกพร่องของการดำเนินการเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 4953 แล้วนะครับ แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งตอนที่เรา เขาเรียกว่าอนุญาตให้เขานำเข้ามาตอนปี 53 2,000 ตัวเนี่ยครับแล้วมีเงื่อนไขเขียนไว้ชัดเจน นะครับว่าถ้านำเข้ามาปั๊บเนี่ยเอกชนต้องส่งคลีบให้
อืม
ต้องส่งรายงานความก้าวหน้าในการทดลองให้นะครับและเมื่อสิ้นสุดโครงการต้องแจ้งเพื่อไปตรวจสอบไอ้การทำลายปลาแต่ว่าเอกชนไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลย นะครับไม่ทำอะไรสักอย่างเลยทีนี้
อืม
กรมประมงในฐานะกรมประมงในช่วงนั้นที่ดูแลเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะต้องตั้งคำถามนะครับว่าทำไมกรมประมงเมื่อออกเงื่อนไขแล้วเนี่ยถึงไม่ดำเนินการนะครับอันนี้ก็คงเป็นความเป็นส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของ กรมประมงณขณะนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
คุณวิทูลครับงั้นพูดแบบง่ายๆเลยเรื่องนี้มันจะจบยังไงหมายถึงว่า จะกำจัดไอ้ปลาหมอคางดำให้มันหมดไปจากประเทศชาติเราได้ยังไงมันมีวิธีไหม
โอ้ ยา กเลยครับคือประเมินกันแล้วนะครับคือคนที่มองแง่ดีมากๆเนี่ยแต่ว่าทุกคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วย ที่จริงก็เป็นอาจารย์ผมเองนะอาจารย์ที่ใกล้ชิดผมเองนักวิชาการที่ใกล้ชิดกับผมเอง บางคนก็ประเมินว่า3 ปีน่าจะเบาบางลงนะครับแต่ว่าคงลำบากครับเพราะว่า อาจจะเบาบางลงแต่ว่ามันจะฟื้นมาได้อย่างตอนนี้มีการบอกว่าจับแล้วมันลดลงแล้วนะตอนนี้แต่เดี๋ยวมันก็จะกลับมาใหม่ครับเหมือนตอนปี61เองครับใช่ไหมฮะ
อืม
61ก็ทำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กลับมาใหม่แล้วยิ่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำก็คือว่า
อืม
คล้ายๆผักตบชวาครับแต่ว่าจะร้ายแรงกว่าผักตบชวาตัวนี้ทราบไหมครับว่าใช้งบปีหนึ่งเนี่ย 5,000 ล้านนะครับสำหรับจัดการผักตบชวาอันนี้แค่พืชนะฮะแล้วจัดการง่ายๆนะแต่ปลานี่มันอยู่ในทุกระบบนิเวศก็คือว่าคงอยู่กับเรานานๆแล้วก็เราต้องมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับที่จะจัดการมันไม่ก่อปัญหาที่กระทบกับผู้คนเหมือนตอนนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม
ผมจะต้องอยู่กับมันนานๆนะแต่ไม่อยู่แบบรับสภาพมันนะคือต้องต่อสู้กับมันด้วยแล้วหวังว่าถ้าระบบนิเวศเราจะฟื้นตัวเช่นเราจะมีศัตรูธรรมชาติมีปลาชนิดอื่นที่เก่งกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะหรือมีข้อเสนอว่าถ้าจัดการน้ำดีๆเนี่ยไอ้ปลาคางดำมันไม่ชอบน้ำดีเท่าไหร่นะ
ค่ะ
มันแข่งขันดีในสภาพน้ำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อย่างก็บอกบางปะกงเนี่ยน้ำดีปลาหลากหลายเนี่ยมันพอจัดการได้นะมันไม่รุนแรงเท่าที่เกิดขึ้นกับที่เราเห็นใน ลุ่มน้ำที่สมุทรสงครามนะครับ
ค่ะ
แล้วจะจัดการมันยังไงล่ะครับพี่ผมอยากรู้จังเลยวิธีการเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิ
ตอนนี้มี3วิธี วิธีแรกที่เขาทำกันตอนนี้คือว่าไล่จับมันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไล่จับมันเหมือนที่เราเห็นอยู่เนี่ยแล้วก็
จับทุกวันจับขึ้นมาทุกวัน
ใช่
เออ
จับทุกวันแล้วก็ใช้เครื่องมือแบบทำลายล้างด้วยนะครับคือใช้พูดตรงไปตรงมาคือว่าไอ้พวกอวนลากที่กวาดสรรพสิ่งได้เนี่ยตอนนี้กรมประมงที่ต้องอนุญาตแล้วเพื่อจัดการมันก่อนนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่ง
ค่ะ
โดยตั้งราคารับซื้ออะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ถ้าพูดถึงตรงไปตรงมาผมว่าก็เป็นทางเลือกที่แบบ เห็นผลเร็วที่สุดแล้วว่างั้นเถอะอาจจะดีกว่าหลายวิธี
อืม
วิธีที่สองคือการปล่อยปลานักล่าไปครับที่เขาพูดถึงปลากระพงขาวอะแต่ว่าไอ้นี่เองชาวบ้านผมทั้งหลายก็มาพูดกันเสียงเดียวกันว่าเขาทำมาหมดแล้วตอนปี61มันไม่ได้ผล
ค่ะ อืม
และปลาที่ปล่อยลงไปนี่ก็ตัวเล็กเหลือเกินมันไม่สู้คางดำไม่ได้
อืม
แล้วไอ้พฤติกรรมของไอ้ปลากระพงขาวเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนคางดำนะมันอิ่มแล้วก็มันไม่กินมันไม่ล่าเหยื่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับมันไม่ตามเหยื่อไป
ค่ะ อืม
หลายคนเสนอปลาชะโดนู่นนี่นั่นทั้งหลายนะครับก็เสนอเซตมาเลยแต่ว่า อันนี้ก็บอกได้ว่ามันก็ อาจจะต้องทำครับแต่ว่ามันคงไม่ได้เห็นผล เร็วขนาดนั้นแล้ว
จริง ไม่
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจเรื่องประสิทธิภาพมันคงต้องประเมินกันต่อนะครับ
อีกกี่สิบปีมันจะไปกินในปลาหมอ
อืม
ครับใช่แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่อธิบดีท่านแถลงก็คือว่า
หมดอ่ะนะมีเป็นใช่ไหมฮะ
ทำให้ปลานี้มันเป็นหมันซะโดยการปล่อยปลาก็จะมีโครโมโซม
อืม
4N นะครับโครโมโซม2คู่ 4N เนี่ย พวกปลาเนี่ยพอมันไปผสมพันธุ์กับไอปลาหมอที่อยู่ในแหล่งน้ำเนี่ยมันก็จะ
อืม
เป็นหมัน
ได้ปลานะครับลูกที่เกิดมาเนี่ยจะเป็นหมันนะครับ
อื
โครโมโซมจะเป็น 3N จะเป็นหมัน
ม
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นทฤษฎีนะครับเพราะยังไม่มี
การวิจัยใช่ไหมคะ
ผล การดำเนินการจริงๆใช่การวิจัยหรือประสบการณ์ในที่อื่นเลยครับคง
ค่ะ อันดับ
ต้องดูแล้วก็หลายท่านก็มาท้วงติงว่าให้การปล่อยปลาใหม่เข้าไปโดยที่คุณยังไม่รู้มันเลยเนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหา
ค่ะ
ข้างเคียงได้นะอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับเพราะฉะนั้นทางเลือกที่3เนี่ยก็อาจจะไม่ ก็อาจ จะไม่น่าจะเป็นทางเลือกตอนนี้ครับ
ค่ะ
ยังไม่แน่นอน
ใช่ทางเลือกที่สี่ค่ะช่วยกันกิน
ใช่ครับ
ช่วยกินไม่หมดหรอกครับผมมีเป็นร้อยล้านตัว
<laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวโอเคค่ะก็ตามข้อมูลนี้นะคะก็ยังไง
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าไงจะถามพี่วิทูลอีกทีนะคะ
ยินดีครับยินดีครับยินดีมากเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
มากครับ
ค่ะ
มากครับ
คุณวิทูลครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเรื่องนี้เอาไปสร้างหนังได้นะ
ได้สิพี่
เนาะคล้ายๆพวกปีรัญญาอะไรแบบเหมือนในหนังของฮอลลีวูดอะ
อะไรอย่างเงี้ย โชคก็โชคดีว่ามันไม่กัดไม่ทำร้ายคนนะ
นะแล้วตอนจบก็ให้นักวิทยาศาสตร์มาคิดค้นว่าจะ ทำลายมันยังไงด้วยวิธีไหนนะแต่ไอโครโมโซมนะให้มันเป็นหมันนี่ใช้ได้นะไอเดีย
เออถูกถูก อย่างปิรันย่านี่เราใช้ระเบิดนิวเคลียร์ป่ะระเบิดอะไรสักอย่างที่แบบว่าลงน้ำแล้วตู้มทีเดียวแล้วตายทั้งหมดอ่ะ
ปีรัญญาเนี่ยแม่ง ผมคิดเล่นๆอ่ะไม่ช็อตไปเลยทีเดียวอ่ะใช่ป่ะแบบโอ้โหแต่ไม่รู้มันอืดลอยขึ้นมามันก็จะไปทำน้ำเน่าก็ต้องหารถมาตักมาเติกอะไรไปอีกยุ่ง
เออ นั่นน่ะสิ แต่หนูมองว่าวิธีสุดท้ายที่เมื่อสักครู่นี้พี่วิทูลพูดอะดีคือหมายถึงว่าทำให้เป็นหมันไปเลยแต่ว่ามันต้องไปวิจัยอีกไงกว่าจะสำเร็จอะเนาะ
ใช่ แบบยังไม่แน่นอน
หลายปีคุณผู้ชมค่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง